ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ จะบอกให้ฉันว่าเธอน่ารักแค่ไหน แต่ที่มาแฟนก็ไม่มี ไม่มา ก็เลยงั้นบอกถ้าเป็นน้องสาวถ้าเป็นมาดูใช้งานที่เธอมาขอไปโทรฉันมา จะบอกเลยฉันมาในรีบ จะได้ยินเสียงรอสายแบกแบกแบกว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ลง เธอแล้ว ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ หากเธอต้องซื้อความที่ไม่ดี ใจ รักแรกของฉันมันคงไม่ยิ่งกว่าใด เอาใจรักใจอย่างนี้ก่อน เธอโทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า บริการรับ หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ลงจำนวนเธอแล้ว แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เธอโทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบกแบกแบกว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า แค่เพียงนั้นเข้าสู่บริการรับฝาก ใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ลงจำนวนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ หากเธอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปได้เก็บรักษา เธอแล้ววันนี้ บอกไปกับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร
โอเค โอ้โหเปิดตัวแรงแรงนะ นะครับ ของรางวัลมอบได้นะครับ จริงๆแล้วน้องน้องอยู่อนุบาลไหนนะคะลูก
อนุบาลสองทับหนึ่งค่ะ
โรงเรียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปีนรั้วมาร้องเพลงเลยใช่ไหม โอเคนะครับ นี่เป็นลูกบุคลากรของของพวกเรานะครับอนุบาลสองเองนะครับ ของรางวัลเป็นยังไงบ้างครับของรางวัล โอเคนะครับเดี๋ยว ทางพี่อุดมเวชจะมอบรางวัลให้นะครับตรงด้านล่างเวทีนะครับขอขอบคุณน้องแพรมากนะครับแล้วก็รับฟังจากพี่ๆทียูแบนต่อเลยนะครับขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมืออีกครั้งครับ สุดยอดฮะสุดยอด
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แหม น้องมาซะเต็มเหนียวเลย หนูจะสู้น้องได้ไหมเนี่ย หนูอยู่อนุบาลสามค่ะ อายุสมองใช่ไหมคะ กลับมาทุกคนกลับมา
กลับมา
โอเคค่ะ เชื่อว่าทุกคนร้องได้นะคะ ช่วยกันร้องตามด้วย
ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันขอดมสักวันแต่วันนี้เมื่อเขาก็มีอยู่ข้าง ก็แปลกใจ ท่ามกลางหย ฝนโปรยปลายเขาเดินทางฉันอยากสุขไหม ลองหุบร่มในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลามองหยดน้ำที่มันกระทบตา ใช่ไหม หรือไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวแค่ เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง ยิ้มฉันยิ้มมากกว่าทุกครั้ง สิ่งที่ฉันตามหามาแสนนานอยู่ตรงนี้แค่เพียงใจ อย่าไปยึดถือมันกอดไว้แค่ เท่านั้นบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวแค่นั้นที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง ไป ไป บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวแค่นั้น เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหน อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามาก่อนไว้ก็จะไม่เสียใจตลอดชีวิตต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะทุกข์และสุขแค่ไหนก็อยู่ที่จะมอง ขอบคุณค่ะ